ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
หนูน้อยสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่านนะคะ มาพบกันเหมือนเดิมนะคะกับแนวทางเลขฮานอยนะคะ วันที่ 5 มีนาคม 2564 นะคะ วันนี้ตรงกับวันศุกร์นะคะ ขอให้สุขสมหวังกันทุกท่านนะคะ มาดูผลของเมื่อวานกันก่อนนะคะ ผลของเมื่อวานเด้อจ้า เว้าไทยบ่ค่อยชัดนะจ้าเป็นคนอีสานแต่กำเนิด บ่ค่อยได้เว้าไทยบ่ค่อยได้เว้าภาษากลางนะจ้าเนาะ ลิ้นมันแข็งนะจ้าเนาะ ผลของเมื่อวานนะคะ มาชุดเด่นนะจ้าแต่แอดหนูน้อยเจาะบ่เข้าเด้อจ้าเมื่อวาน เจาะไม่เข้านะคะ เข้าชุดเด่นนะจ้าเข้าที่26 62นะจ้าแต่ว่าชุดเด่น26โตกลับเนาะจ้ะ มาโตรองเนาะจ้ะ สำหรับเลขเด่นบ่มาเนาะจ้ะเนาะ มารอบปกติเนาะจ้ะ มาดูเลขเด่นในตารางวันนี้กันเลยนะคะ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะ ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามแอดหนูน้อยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ เลขเด่นในตารางวันนี้นะคะ บ่แตกต่างจากมื้อวานเนาะจ้ะเลขเด่นในตารางมื้อนี้ เขียนตัวใหญ่ๆก่อนเนาะจ้ะคุณแม่คุณพ่อเพิ่น เหลียวบ่เห็น ผู้เฒ่าเพิ่นเหลียวบ่เห็นเนาะจ้ะ แอดหนูน้อยไปเขียนตัวหนังสือตัวสีใหญ่ๆแน่บ่ค่อยเป็นเนาะจ้ะเนาะเขียนไปเขียนมาก็น้อยลงน้อยลงเขียนไปเขียนมาก็น้อยลงน้อยลงเนาะจ้ะเนาะต้องเตือนกันอยู่ตลอดเนาะจ้ะ เลขเด่นในตารางนะคะ1 2 3 4 9 7นะคะเลขเด่นในตารางนะคะ เด่น1รอง2นะคะ บ่แตกต่างจากเมื่อวานเนาะจ้ะเนาะเด่น1รอง2ได้แบบใดก็เอามาแบบนั้นเนาะจ้ะ สำหรับท่านใดสนใจสั่งปลานะคะ ทัก ID แอดไลน์หนูน้อยเข้ามาได้เลยนะคะหรือจะโทรก็ได้นะคะ โทรมาแล้วก็สั่งปลาในเด้อจ้าเด้อบ่แม่นโทรมาขอเลขเด้อจ้าถ้าสิเอาเลขให้มาเอาในช่องเด้อจ้าแอดหนูน้อยสิลงหม่องเดียวเท่านั้นแอดหนูน้อยสิบ่ให้เนาะจ้าแม่นโทรมาแอดหนูน้อยก็บ่ให้ ถ้าโทรมา กะ สั่งปลาเด้อจ้าเด้อโทรมาสั่งปลาแอดไลน์มาสั่งปลาสั่งของเท่านั้นเนาะจ้าเนาะ บ่ให้เลขเนาะจ้าเนาะ บ่ให้ส่วนตัวแอดหนูน้อยสิให้คือกันเลยจ้าบ่ว่าสิผู้ใดแอดหนูน้อยสิให้ในช่องเนาะจ้าเนาะให้มาเบิ่งในช่อง จับชุดเด่นนะคะถ้าผู้ใดบ่มักที่ชุดเด่นที่แอดหนูน้อยจับให้เนาะจ้า ให้จับเองเด้อจ้าเด้อแอดหนูน้อยก็สิเอาเลขในตารางนี่ล่ะจ้ามาจับ ชุดเด่นให้แล้วก็ชุดกันให้เด่นที่สุดแอดหนูน้อยก็สิเอามาจับเป็นชุดเด่นเนาะจ้าเนาะ ตัวเลขตัวใดที่ขึ้นมาก่อนเนี่ยคือเด่น เด่นเด่นแล้วก็รองลงมาเรื่อยๆนะจ๊ะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ วางเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะเล่นแค่พอสนุกนะคะ5 บาท 10 บาทนะคะอย่าทำให้ครอบครัวเดือดร้อนนะคะ จับวินชุดเด่นนะคะ บอกชัดเจนเนาะจ้ะ อันนี้คือเตือนสติกันเนาะจ้ะเนาะ รวม3รอบในตารางเดียวกันนะคะ ชุดเด่นก็จะมี1 2 1 3 1 4 1 9 1 7 2 3 2 4 2 9 2 7นะคะต่อไปที่ชุดกันนะคะ 34 39 37 49 47 แล้วก็ 97 นะคะ ต่อไปชุดเน้นเนาะจ้ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ